หนึ่งก้มหน้าลงมาก้มหน้าลงมาลูกก้มหน้าลงมาก้มหน้าลงมา
ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยลูกก้มหน่อย
ก้มหน้าลงมาแม่พอเห็นหน้าลูกกู วิได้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 
นี่นี่นี่อ่ะ แต่นี่เงยหน้าเงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อยลูก
ออกมาก่อน เอาเอามือเขามาหยังโอ
เอาไหม้
ย
นั่นน่ะ ลงมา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 
เนี่ยมาถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วไปแล้วถึงคิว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 แล้วเข้ามาเข้ามาเออถึงคิวแล้วลูกถึงคิวถึงคิว
พูดอ่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
เฮ้ยข้าวเหนียวง่ายมากเลยว่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เห็นว่ามันหูจักทำมาหากินก็อย่างนี้ เออ
สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะแล้วก็วันนี้เราจะถ่ายรูปน้องหมาจ้าจะจะได้ถ่ายหนูได้ได้แล้วจะเลิกได้ถ่ายจะได้จะเลิกเราจะถ่ายรูปอะลงเพจของเราเองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอเป็นเบื้องหลังไปด้วยนะครับพี่ๆคือทุกครั้งเวลาที่เราจะทำอะไรแบบนี้เบื้องหลังมันไม่ใช่ง่ายๆเลยเธอเบื้องมันก็โอ้อ่อนอวยยังกับบลูมาใครจะถ่ายก่อนมามามาเอาใครถ่ายก่อนดีใครถ่ายก่อนใครถ่ายก่อนก็นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนสั่งนั่งก่อนมาสั่งนั่งก่อนใครถ่ายก่อนถ้าสวยละมาถ่ายก่อนมานั่ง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 โอเค จะเอารูปลงเพจเฉยๆไม่ได้อะไรรูปจะเอารูปลงเพจเฉยๆ
อ๋อมีผู้จับอยู่
อุ้ย นั่งเฉยๆก่อนลูกจะเอารูปลงเพจถ่ายรูปเดียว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  รูปเดียวเออมันต้องเอาโลโก้ขึ้นมาลูกเป็นหมวกหนู หนึ่งสอง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
มันบ่ได้ แม่มาเอาไหมแม่แม่แม่ช่วยจับเนี่ย อ้วงมานี่อ้วงมานี่
ไอ้สากหรือเปล่า
บ่บ่บ่เอาอ้วงกองอ้วงส่วนให้มันแล้วตัวนี้ หนูนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวสากต่อไปลูกสากต่อไปหนูนั่งก่อนหนูนั่งก่อนหนูนั่งก่อนเอออ่ะนั่งอย่างนี้นะนั่งอย่างนี้แล้วก็ ใส่หมวกใส่หมวกเสร็จปุ๊บ ใส่หมวกใส่หมวกใช่ปะใส่หมวกใช่ปะเดี๋ยวได้แม่ได้จะฝากปล่อยได้ หนึ่งก้มหน้าลงมาก้มหน้าลงมาลูกก้มหน้าลงมาก้มหน้าลงมา
ก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อยลูกก้มหน่อย
ก้มหน้าลงมาแม่พอเห็นหน้าลูกกู
มันปิดตามันอยู่
หนึ่งสอง วิได้ได้ได้ ได้ได้ เดี๋ยวไปดูต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเห็นรูปนี้ก่อนเราอีกในในเพจ มามาใครต่อมาใครต่อมาใครต่อใครต่อ มาสั่งมาเลยมาสั่งมานั่งหน้ากล้องมาสั่งมานั่งหน้ากล้องสั่งหน้ากล้องอ่ะนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ไปลูกนั่ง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 ไม่ต้องมามองหน้าพ่อนั่ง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  เออถึงคิวเขาสากแล้วนั่งลงลูกนั่งลง
มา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 
นั่งลง นั่งลง
ตากตาก
นั่งลงลูก
มานี่ตากมานี่มานี่ เอา เอาที่ไหนที่ไหน
สีใดสีคิ้วสีเมียมันคิ้วอีสานเมีย
กันมันมาแล้วบอกกันนี้
บ่มันสลูสีเหลียซื้อบักนี่นะ เอาคิ้วสากอนคิ้วสากอน ออกไปออกไปออกไป
หนาวลูกกูนะตัว
ออกไปออกไปออกไปลูกออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
โอ้
ออกไปก่อนเอาออกมาผิดคิ้ว กล่องกล่องมาฟังอีกกล่องมาฟังอีกผิดคิ้วนะ
ไม่มาตัว นี่ตนโอ้เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเค
เดี๋ยวนะลูกนะ
อืมเดี๋ยวถึงคิ้วหนูนะถึงคิ้วหนูถึงคิ้วหนู
เขาสิทำมาหากิน
เออ แม่ผิดคิ้วอีกบักห้าคนเหนียวนั่งนั่งก่อนลูกนั่ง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 ก่อนเออตัวเล็กของพ่อตัวเล็กของพ่อเล็กบอกอะไรวะ เงยหน้าขึ้นมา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  เงยหน้าขึ้นมาอ่ะให้ยายช่วยจับก่อนให้ยายช่วยจับแป๊บนึงให้ยายช่วยจับแป๊บนึง ให้ยายช่วยจับ
แป๊บ อ่ะแป๊บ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 
เดี๋ยวลูกผมมาแม่แม่ตั้งตั้งลูกผม
ถากถากถากนี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ลูกอ่ะ
มันไปอ่ะ
อืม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  ถากถากอยู่เฉยๆยายตีนะ
กล้อง
นี่เอาละเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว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 
น่ะ
หมวกมันบ่ได้นะแม่
ถาก
สากสากอยู่เฉยๆลูกสากอยู่เฉยๆ
อันนี้นี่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 อ่ะ ถากนี่เงยหน้าเงยหน้าหน่อยลูกเงยหน้าหน่อยลูก
ออกมาก่อน ออกมาก่อนเหนียวออกมาก่อน
เอาเอาเก่งเก่งเก่ง
บ่เดี๋ยวออกมาก่อนเขาซีนเขา ออกมาก่อนลูกออกมาก่อนออกมาก่อน
ตอนนี้ตุดลูกกูเนาะสัว
เอ้ ย
เร็ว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 
เข้ามาเข้ามาเร็วมาเข้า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 มาเอามือออก
ได้ปะ ได้อยู่
โอ้ขี่กระโปรงไม้อีหลีเปล่าเอาไหมเข้ามาเร็ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันนี้ได้ละ โอ้โหเก่งจังเลย เก่ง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 
ส่งหมวกบางงามเอาไหมเอาไหม ส่งหมวกบางงามส่งหมวกบางงาม นี่ลงไหม เอออย่างนี้อันนั้นมาเข้ามาเข้ามา เอาแม่คือบ่จับซอย
นี่
เอาเอามือเขามาหยัง
เอากระเบียดมันสิตกคันเด็ก
โอ
เอาไหม้
ย
นั่นน่ะ เอาละเอาละแล้วสิศูนย์ นั่นดิช่วยกันด้วย
ลูกนี่ตลกว่ะ
มาลูกมา
เอาเอามัวไปขิมเฉยไหนจะยุ่งเนี่ย
มาลูกมามามาเออ โอ้ยทำมาหากินเนาะลูกนั่งลง
มาถึงคิวข้าวเหนียวถึงคิวหนูแล้วข้าวเหนียวหน่อยยากยากเลยข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวถึงคิวหนูแล้วข้าวเหนียว เหนียว
เฮ้ยยามมันเวลามันมาตัวหายมันมัน
เหนียว เอาข้าวเจ้าก่อนก็ได้
เด็กเด็กกระลังมากระลังมา
เอาข้าวเจ้า
มาลูกมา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 
เหนียวมาถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วไปแล้วถึงคิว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 แล้วเข้ามาเข้ามาเออถึงคิวแล้วถึงคิวถึงคิว
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ถึงคิวแล้วมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออมานี่มานี่มานี่
เก่งกระโดด
เหนียว
มานี่ลูกมานี่มานี่มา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 หายายเร็ว มาลูกมา รัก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 อี เอาเอาเก่งเร็ว
เดี๋ยวไฟก็เปิดกล้องก็ได้
พูดน่ะเห็นบ่เขาทำงาน พูดน่ะ
เฮ้ยข้าวเหนียวง่ายมากเลยว่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เห็นบ่มันหูจักทำมาหากินก็อย่างนี้ เออ
ข้าวเหนียวง่ายมาก
ใจดำปื้ออยู่ มันไปอีกแล้ว
คนหล่อฮะคนหล่อเดี๋ยวเขาไปดูในเพจว่าแต่พี่พี่คงเห็นในเพจแล้วแหละ คนหล่อคนหล่อคนหล่อ เขาจ้ามาเริ่มตัวสุดท้ายแม่แม่เขาจ้าตัวสุดท้ายแล้วเขาจ้าตัวสุดท้าย
เขาเจ้าเอาท่านี่เป็นอย่างจังงาม
เขาจ้ามานอนตรงนี้ลูกจะได้ background สีขาวข้างหลังบ้านรกมากเลยลูก
มามามา มาหายายมา
มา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 
ว้ายเอาลูกหน่อยหน่อยลูกหน่อยลูกลูกหน่อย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 คนเก่งของยาย มาทางนี้ทางนี้เลยลูก
เอออ่ะนอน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 แม่
นอนลงลูกนอนลง
นอนลงครับนอนลงนอนลงนั่งเร็วขอมือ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 เออเจ้ามันฉลาดนี่หว่าเจ้ามันฉลาดนี่หว่าเจ้าอ่ะ
จับด้วย อ่ะนั่งลงหน่อยลูกนั่งลงนั่งลงเออเก่ง
เออ สีหมวกปะเขาเจ้าสดแห้งอันหนึ่งสองไปเดี๋ยว
โอ้ยจะทำมาหากินเนี่ย
โอเคได้
ยายเปิดแอร์ให้ทีนี้รางวัลลูก ให้รางวัลเปิดแอร์กันดีกว่าเปิดแอร์กันดีกว่า
หน้าแบบเซ็กโล หน้าแบบเซ็กโลแค่
เปิดแอร์ เปิดแอร์เปิดแอร์
ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้ add ไลน์ไปได้ที่ไลน์แอดอีสากด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับอ๋อเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับพี่ๆแฟนคลับด้วยนะอย่าลืมทักไปถามนะครับบอกว่าโปรโมชั่นสำหรับแฟนคลับสวัสดีครับบ๊ายบาย